อ๋อค่ะ บางคนก็บอกว่าคุยไม่เห็นมีสาระอะไร <laughs> จะมีสาระอะไรแล้วก็สนุกสนุกคุยกันไปนะคะถามสารทุกข์สุขดิบกันเนาะ บางทีให้กำลังใจกันห่วงใยกันอะไรอย่างเงี้ย สวัสดีหนูลุงค่ะ วันนี้เรื่องดำดงจ้า เนี่ยคุยกันได้เฉยเลยอ่ะคิดดูดิ มหัศจรรย์ไหมล่ะ อัศจรรย์ใจ เดี๋ยวแม่ใหม่เก็บของก่อนดีกว่านะคะ สองคู่ คืน ตลก เติ้ลเป็นพระเอก คุณใหม่ไลฟ์ไม่เหงาค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณที่ชอบคุยกับแม่ใหม่นะขอบคุณที่เข้ามาคุยกันทักทายกันเวลามีปัญหาก็ให้กำลังใจกัน แม่ใหม่ก็ชื่นใจนะจริงๆนะ เรารู้สึกว่าดีใจอ่ะมีคนอยากคุยกับเราหลายๆคนอะไรเงี้ย เจอกันนะเวทีโอเคค่ะคุณมงคลเจอกันนะคะ เหลืออีก10 กว่านาทีเดี๋ยวแม่ใหม่ลงไลฟ์ก่อนเดี๋ยวถ้าตอนเย็นมันไม่มีอะไรมากก็ แม่ใหม่คุยสนุกค่ะแม่คุยสนุกค่ะ <laughs> บางทีก็ ด่ามั่งอะไรมั่งก็ไม่รู้ <coughs> แต่แม่ใหม่เสียอย่างพูดไม่เพราะ เป็นคนพูดไม่ค่อยเพราะนะ น่ารักทุกคนขอบคุณค่ะ พูดได้เท่านี้จริงๆนะคะ จริงๆนะจ๊ะ เดี๋ยวแม่ใหม่ขอเวลาเก็บของก่อนถ้าเย็นมันไม่มีอะไรเสียงดังมากหรือยุ่งมากเดี๋ยวมาไลฟ์ใหม่นะจ๊ะ เดี๋ยวเจอกันรอบเย็นคืนนี้สัญญาก่อนนะคะว่าจะต้องเข้ามาดูไลฟ์กันเยอะๆ แล้วก็แบบนี้แหละค่ะจริงใจโอ้ยขอบคุณค่ะแล้วก็หน้างานนะคะวันนี้ขอให้คนเยอะๆเหมือนเมื่อคืนนะคะส่งท้ายกันหน่อย ส่งท้ายมาเจอดำดงกันหน่อย จ้าเดี๋ยวเย็นนี้เจอกันใหม่ถ้ามันไม่มีหวัดดีพี่ทิพย์จ้าสวัสดีจ้าถ้ามันไม่มีอะไรรบกวนมากเสียงไม่ดังอะไรเงี้ยสัญญาณดีก็อาจจะไหลนะคะและเดี๋ยวเย็นนี้เจอกันเดี๋ยวแม่ใหม่เก็บของก่อนอีก13 นาทีเขาจะให้ออกแล้ว จ้าแล้วเดี๋ยว ต้องดูไลฟ์กันเยอะๆนะคะไลฟ์ของคุณโยเมื่อคืนละค่ะที่บ้านแดงบ้านฟ้าอะไรนั่นน่ะ นะคะ เดี๋ยวเจอกันคืนนี้เป็นกำลังใจให้ดำดงกันด้วยนะคืนนี้วัดแตกค่ะจริงเหรอ <laughs> โอเคเดี๋ยวแม่ใหม่เก็บของก่อนเย็นๆเจอกันค่ะเย็นๆเจอกันค่ะ